คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปชม เก้า สถานที่เร้นลับที่สุดในเอเชียครับ ปัจจุบันผู้คนมักมองหาสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามในโลกอยู่เสมอนะครับ แต่นั่นมันโบราณมาก ดังนั้นเราจึงอยากแชร์สถานที่ที่ลึกลับต่างๆในเอเชีย สถานที่ที่ไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้คนงงงวย และทำให้คุณประหลาดใจ หรือทั้งหวาดกลัวได้ สถานที่บางแห่งเต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าขาน ปกคลุมไปด้วยความลึกลับที่ไม่มีคำอธิบาย แม้จากผู้ที่สร้างมันขึ้นมาครับ มาดูสถานที่แห่งแรกกันเลยดีกว่าครับ วัดร่องขุนประเทศไทย นี่เป็นวัดที่แปลกประหลาดที่สุดที่คุณจะได้เห็นในประเทศไทยครับ วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ นักจิตรกรรมชื่อดัง จริงๆแล้ววัดแห่งนี้เป็นศิลปะพื้นฐาน มันแปลกและลึกลับ และมันทำให้คุณหวาดกลัวได้ครับ วัดแห่งนี้เป็นสีขาวบริสุทธิ์ทั้งหลัง และเต็มไปด้วยรูปปั้นที่แปลกประหลาดครับ ภาพกิจกรรมของดาราฮอลลีวูด แขนต่างๆที่ยื่นออกมาจากพื้น หัวกระโหลกที่ห้อยหัวลงมาจากที่แปลกๆ รังโครงกระดูกที่คุณสามารถพบเห็นได้ทั่วไป มันดูสยองมากกันเลยทีเดียวครับ ถัดมาสถานที่ที่สอง ถ้ำมัสแตงประเทศเนปาล ถ้ำมัสแตงในประเทศเนปาลนี้ปกคลุมไปด้วยความเร้นลับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดในบริเวณแถบเขาหิมาลายัน มีภูมิประเทศที่แตกต่างมาจากตัวประเทศเนปาลครับ และยังมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยกว่า หนึ่งหมื่น ถ้ำ ที่หินมีรูปร่างเป็นแนวตั้ง คำถามคือพวกเขาสร้างได้อย่างไร และมีจุดประสงค์อย่างไร บ้างเชื่อว่าเป็นที่ฝังศพ บ้างเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของคน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าความจริงเป็นอย่างไรกันครับ ถัดมาสถานที่ที่สาม พระธาตุอินแขวนประเทศพม่า พระธาตุอินแขวนมีชื่อเสียงขณะที่ศาสนาพุทธได้ก่อตั้งขึ้นในประเทศพม่า ตัวเจดีย์เป็นหินสีทองก้อนขนาดมหึมา และตั้งอยู่ขอบของหน้าผา ซึ่งดูเหมือนไม่เป็นไปตามกฎของแรงโน้มถ่วง ซึ่งยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วทำไมหินก้อนใหญ่ไปอยู่ที่ตรงนั้น และทำไมหินก้อนใหญ่ถึงอยู่ตรงนั้นได้ โดยที่ไม่ขยับเขยื้อน ซึ่งในตำนานหนึ่งกล่าวว่าเป็นพลังของเกศาพระพุทธเจ้าที่ทำให้ก้อนหินสมดุลครับ ถัดมาสถานที่ที่สี่ ซากปรักหักพังโยนากุนิประเทศญี่ปุ่นครับ หากคุณเป็นผู้ชื่นชอบเรื่องราวของแอตแลนติส ซากปรักหักพังโยนากุนิในประเทศญี่ปุ่น จะเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าน่าสนใจแน่นอน ที่แห่งนี้ถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และในตอนแรกถูกเชื่อว่าเป็นการก่อตัวของสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ แต่ต่อมาถูกค้นพบว่าซากเหล่านั้นเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากมนุษย์ยุคโบราณ พีระมิดต่างๆถูกสร้างด้วยมนุษย์ ที่แห่งนั้นเคยเป็นเมืองมาก่อน ทำไมมันจึงไปอยู่ใต้น้ำและไปอยู่ได้อย่างไร และเมื่อไหร่นั้นจึงยังเป็นปริศนาอยู่ครับ ถัดมาสถานที่ที่ห้า ทุ่งไหหินประเทศลาว ที่แห่งนี้อยู่ในประเทศลาว เป็นสถานที่ที่มีไหหินกว่า สองพัน ชิ้น ถูกทิ้งในดงหญ้า ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าไหหินเหล่านั้นไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไรและทำไม แต่มันอยู่ที่แห่งนั้นมาหลายปีมากแล้ว บางคนให้ทฤษฎีว่าที่เห็นนี้เป็นหลุมฝังศพโบราณ บางคนคิดว่าเป็นสถานที่ที่หมักไวน์ข้าวมาก่อน แต่เหตุผลแท้จริงแล้วก็ยังเป็นปริศนาอยู่ ที่แห่งนี้ถูกระเบิดในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็ยังมีไหหินจำนวนมากปลอดภัย ถัดมาสถานที่ที่หกครับ เนินเขาแม่เหล็กลาดักประเทศอินเดีย มีถนนเร้นลับเส้นหนึ่งในประเทศอินเดีย ถ้าคุณมองเห็นด้วยตาเปล่า มาดูเหมือนเนินเขาธรรมดา และรถยนต์วิ่งขึ้นเหมือนปกติ แต่เมื่อคุณขับรถยนต์ผ่านตรงนั้น คุณจะรู้สึกเหมือนคุณขับลงมา ในสมัยก่อนเนินเขาแห่งนี้ถูกเชื่อว่าเป็นถนนสู่สวรรค์ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเหมือนเป็นสนามแม่เหล็กที่ทำให้มันดูเหมือนขับรถขึ้น หรือมันอาจเป็นภาพลวงตาก็ได้ครับ ถัดมาสถานที่ที่เจ็ด เขาเทียนเหมินซาน ประเทศจีน ภูเขาลึกลับนี้เป็นสถานที่ที่ต้องไปดูครับ และมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเป็นปริศนา ที่แห่งนี้มีถนนที่คดเคี้ยวและเป็นอันตราย ซึ่ง เก้าสิบเก้า โค้งนั้น แสดงถึงสถานที่ เก้า แห่งในสวรรค์ และขั้นบันได หนึ่งพัน ขั้นที่คุณต้องปีนขึ้นไปเพื่อดูถ้ำที่ถูกเชื่อว่าเป็นสถานที่ของประตูแห่งสวรรค์ ซึ่งคนท้องถิ่นเชื่อว่าสิ่งลี้ลับนี้มีอยู่จริง ภูเขาเถียนเหมินซาน หรือที่เรียกว่าประตูสวรรค์เป็นหนึ่งในสี่ของภูเขาที่สวยงามที่สุดของประเทศจีน ตั้งอยู่มณฑลหูหนาน สาเหตุที่เรียกว่าเทียนเหมินซาน เพราะว่าภูเขาเกิดระเบิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจนกลายเป็นถ้ำ มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมตร ความกว้าง ห้าสิบเจ็ด เมตร และความลึก หกสิบ เมตรครับ การขึ้นไปชมประตูสวรรค์สามารถเดินทางได้สองวิธี คือ หนึ่ง ขึ้นกระเช้า และ สอง ขึ้นรถบัสผ่านเส้นทางถนน เก้าสิบเก้า โค้ง ซึ่งตามปกติจะขึ้นและลงคนละทางกันครับ การนั่งกระเช้าสามารถขึ้นได้ที่สถานีกระเช้าที่อยู่ในเมืองจางเจียเจี้ย ซึ่งเป็นเส้นทางกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวถึง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เป็นกระเช้าขนาดใหญ่ที่หนึ่งคันสามารถนั่งได้ แปด คน ตลอดเส้นทางเราก็จะได้เห็นวิวต่างๆที่แอบมีตื่นเต้นหวาดเสียวเล็กน้อย ในช่วงที่กระเช้าค่อยๆไต่ระดับความสูงเพื่อขึ้นไปบนภูเขาครับ ชมวิวสวยๆจากมุมสูงที่หาชมได้ยากอย่างถนน เก้าสิบเก้า โค้ง จากมุมนี้เราจะเห็นเส้นทางที่คดเคี้ยวของถนนได้อย่างชัดเจนครับ ถัดมาสถานที่ที่แปดครับ มาซูดาโนอิวาฟูเมะประเทศญี่ปุ่น มีโครงสร้างหินลึกลับตั้งอยู่ในป่าในเมืองอาซึกะ ประเทศญี่ปุ่น จนถึงบัดนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าหินเหล่านั้นมันตั้งอยู่ที่แห่งนี้ได้อย่างไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ดูไม่เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และแน่นอนว่ามันเกิดจากการสร้างโดยมนุษย์ หินต่างๆถูกแกะสลักและมีสองรูอยู่ตรงกลาง ลึกตลอดไปจนถึงพื้น ไม่มีใครทราบว่าจุดประสงค์ของสิ่งก่อสร้างโบราณนี้คืออะไร และมันยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าโครงสร้างนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างไร เพราะเครื่องมือโบราณไม่สามารถสร้างสิ่งนี้ได้แน่นอนครับ ถัดมาสถานที่สุดท้ายเมืองผีเฟิงตูประเทศจีน ถ้าคุณอยากไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เร้นลับจริงๆ เมืองผีแห่งนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ ที่แห่งนี้เป็นเมืองคิดว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงหนึ่งของราชวงศ์ฮั่น ประกอบด้วยศาลเจ้า อารามต่างๆ และวัดที่อุทิศให้แก่ชีวิตหลังความตาย นอกจากนี้ยังหมายถึงประตูที่นำไปสู่ชีวิตหลังความตาย ที่แห่งนี้มีบททดสอบสามด่านที่คุณจะต้องผ่านก่อนที่จะไปเมืองผีนี้ ได้แก่ Bridge of Helplessness Ghost Torturing Pass และ Last Glance at Home Tower ถ้าคุณผ่านด่านเหล่านี้ได้อย่างปลอดภัย คุณจะสามารถเข้าสู่โลกหลังความตายนี้ได้ครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวของ เก้า สถานที่เร้นลับที่สุดในเอเชียที่คนค้นโลกนำมาฝากในคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ